溶溶けるラライかす溶く หลอมละลายยูกันลาวาเดย์ศูน เรทเดนศูนย์คะแนนนิ่งอายุเฮตัยทหาร ไซโนพรสวรรค์ยูคิความกล้าความกล้าหาญอิสระ กล้าหารเคกันตำรวจอิจิโอกหนึ่งร้อยล้าน

แถวขบวนเด็ชะรถไฟขบวนรถเด,ด็ตโตหมู่เกาะ 連絡を取る照らす。 สองแสงที่สมาเชิงเปรียบเทียบครอมล้อมรอบ หัางีีขอบเขตชู้วี <Sh ui. S 2> บริเวณรอบๆอบรอบทาง 捕まえる雑雑込逮捕する雑込捕まる ถูกจับถูกจับกลุ่มถูกจับกลุ่มแกะสะลัก 時刻เวลาสิ่งกุนารุนแรงทายรุสิ้นสุด หมดไปเจ็ดมืンン้สุรศูนพันเจ็ดทีนี่อย่างเด็ดขาด ชูรัฐมละรัฐคิวชูเกาะคิวชูโอาก,กอาร์มวา สักการะหายเกนสุรุดูมิซูมิทะเลสาบ บวะทะเลสาบบีวะกองวุตแร่ทังโขเมืองฐ่านหิน เสกตันถ่านหิน乾燥するทำให้แห้งโนกะเกษตรกร น業ัตกรเกษตรกรรมนุำผลผลิตทางการเกษตรนวยก ยากำจัดศัตรูพืช